ดูดวงชาวราศีมีน เมื่อคืนไม่ได้นอน นางมาบอกตรงๆ ครับบอกตรงๆในที่นี้คือบอกเรื่องราวต่างๆที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องราวเลขเสี่ยงนำโชคนะครับ แต่เป็นบอกเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่มีคนกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาของท่าน ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่แต่ว่าท่านยังไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้น ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง เอ็มเพส ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นางมาบอกว่าให้ระวังกับใครบางคน ที่คอยกลั่นแกล้งนะครับไปทำอะไรให้เขาหรือยังไงเขาถึงตามล้างตามผลาญไม่เลิก เมื่อคืนบอกตรงๆก็คือบอกอย่างชัดเจนว่าเป็นใคร ท่านสังเกตให้ดีในความฝันถ้าทะเลาะวิวาทกับใครก็คนคนนั้นแหละ นะผม The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาแสงสว่างมนจันทราเข้ามาอาจจะมีเลขเสี่ยงนำโชคบ้าง แต่ปัญหาต่างๆมันเป็นเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ชาวราศีมีนตกตำแหน่งน่าสงสาร ฉันไปทำอะไรให้เธอเธอถึงตามล้างตามผลาญ ดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะปลดหนี้ปลดสิน นะผมแต่ปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้าทำให้ท่านไม่สบายใจสำหรับคนที่คอยเข้ามาขัดขวางเพราะฉะนั้นผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไง นะครับครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำการค้าเจริญรุ่งเรืองขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้ The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขแต่มีคนมาประจบประแจงถือว่าเป็นเรื่องดี นะผมการที่ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ ดวงชะตาของท่านมีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษานางจึงมาบอกตรงๆว่าศัตรูของท่านมีนะ อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียนให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ นะผมจะได้ชี้นำทางซึ่งสู่ความประสบความสำเร็จ มันจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและมองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแต่ต้องเอาจริงนิดหนึ่ง ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น ขอทำนายว่าดวงแบบนี้นางมาเตือนแล้วศัตรูของท่านคอยกลั่นแกล้ง ครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนะครับผมหมอซันขอเป็นกำลังใจให้กับท่านขอมอบเพลงนี้ให้แก่ท่านนะครับผม รับฟังเพื่อเป็นพลังบวก จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะครับ
ดวงราศีมีน ชะตานี้ จะได้ดี นางฟ้าประจำตัวคอยคุ้มให้มีโชคดีแต่เมื่อคืนนางมาบอกว่าคุณมีโชคแต่จะมีคนมาขัดขวาง ถามหน่อย ฉันไปทำ อะไรให้คนคนนั้น นางถึงบอกว่าเปล่าเลย แต่คนคนนั้นคนใจร้าย ดวงราศีมีน ชะตานี้ จะได้ดี นางฟ้าประจำตัวคอยคุ้มให้มีโชคดีแต่เมื่อคืนนางมาบอกว่าคุณมีโชคแต่จะมีคนมาขัดขวาง ถามหน่อย ฉันไปทำ อะไรให้คนคนนั้น นางถึงบอกว่าเปล่าเลยแต่คนคนนั้นคนใจร้าย ดวงราศีมีน ชะตานี้ จะได้ดี นางฟ้าประจำตัวคอยคุ้มให้มีโชคดีแต่เมื่อคืนนางมาบอกว่าคุณมีโชคแต่จะมีคนมาขัดขวาง ถามหน่อย ฉันไปทำ อะไรให้คนคนนั้น นางถึงบอกว่าเปล่าเลย แต่คนคนนั้นคนใจร้ายคง แต่คนคนนั้น
จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านไม่ต้องสนใจ ตั้งหน้ามุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอต จัดหนักจัดเต็มใช้ชีวิตให้คุ้มค่าให้มีความสุขมากที่สุด นะครับขอมอบเพลงนี้ให้อีกหนึ่งเพลงครับ
ดวงราศีนี้ชะตานี้จะได้ดี นางฟ้าประจำตัวคอยคุ้มให้มีโชคดี แต่เมื่อคืนนางมาบอกว่าคุณมีโชค แต่จะมีคนมาขัดขวางทางหน่อย ฉันไปทำอะไรให้คนคนนั้นนางถึงบอกว่าเปล่าเลยแต่คนคนนั้นคนใจร้าย ดวงราศีนี้ ชะตานี้จะได้ดี นางฟ้าประจำตัวคอยคุ้มให้มีโชคดี แต่เมื่อคืนนางมาบอกว่าคุณมีโชค แต่จะมีคนมาขัดขวางทางหน่อย ฉันไปทำอะไรให้คนคนนั้นนางถึงบอกว่าเปล่าเลยแต่คนคนนั้นคนใจร้าย ดวงราศีนี้ ชะตานี้จะได้ดี นางฟ้าประจำตัวคอยคุ้มให้มีโชคดี แต่เมื่อคืนนางมาบอกว่าคุณมีโชค แต่จะมีคนมาขัดขวางทางหน่อย ฉันไปทำอะไรให้คนคนนั้นนางถึงบอกว่าเปล่าเลย แต่คนคนนั้นคนใจร้าย
ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ให้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงไม่เป็นรองใครนะครับผมต่อแต่นี้ไปนะครับผมหมอซันขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับผม ท้ายคลิปเรามารับฟังทำนายดวงต่อกันยาวๆครับ
ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการอันกว้างไกลของคุณจะเป็นจุดเด่น ที่ทำให้คุณโดดเด่นในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการจัดการกับงานที่หลากหลาย และมีกำหนดเวลาที่เร่งรีบความสามารถในการปรับตัวและจัดลำดับความสำคัญของงานจะเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้พยายามรักษาสมดุลระหว่างการทำงานหนัก และการพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดที่มากเกินไป สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์คุณอาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะในเรื่องของค่าตอบแทนและโอกาสในการเติบโตในอนาคต คำแนะนำใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณให้เป็นประโยชน์ ในการทำงานแต่อย่าลืมที่จะจัดการเวลาและพลังงานของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นอาจเป็นจากการได้รับโบนัสการขึ้นเงินเดือน หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ อย่างไรก็ตามคุณต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือไม่จำเป็นอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ ดังนั้นการสร้างเงินสำรองฉุกเฉินจึงเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ นอกจากนี้คุณอาจรู้สึกอยากลงทุนในโครงการใหม่ๆ หรือซื้อสินทรัพย์ขนาดใหญ่แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาการลงทุนระยะยาวแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจอย่าให้อารมณ์ หรือความต้องการชั่วขณะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจทางการเงินของคุณ คำแนะนำ จัดทำงบประมาณและแผนการเงินอย่างรอบคอบพยายามสร้างเงินออมและหลีกเลี่ยงการใช้จ่าย ที่ไม่จำเป็นใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องการลงทุน ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีไอเดียใหม่ๆ ในการพัฒนาสินค้าหรือบริการ ซึ่งอาจได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า ยอดขายของคุณมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการในการทำการตลาดและโปรโมทสินค้าการใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการเข้าถึงลูกค้าจะเป็นประโยชน์อย่างมากในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการจัดการกับความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย และอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วความยืดหยุ่น และความสามารถในการปรับตัวจะเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้คุณควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการการเงิน และสต็อกสินค้าเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการขาดสภาพคล่องหรือสินค้าล้นสต็อก สำหรับผู้ที่กำลังคิดจะเริ่มธุรกิจใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนและเตรียมการแต่ควรศึกษาข้อมูลตลาดและคู่แข่งให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนอย่าให้ความกระตือรือร้น และความคิดสร้างสรรค์ของคุณทำให้คุณตัดสินใจอย่างรีบร้อนเกินไป คำแนะนำใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณในการพัฒนาธุรกิจแต่อย่าลืมที่จะวางแผนและบริหารจัดการอย่างรอบคอบให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและการรักษาคุณภาพของสินค้าหรือบริการ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้เข้าใจกันและกันมากขึ้นผ่านการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้าง อาจเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้งแต่นี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เรียนรู้วิธีการจัดการกับปัญหาร่วมกันการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายด้วยใจที่เปิดกว้างและการแสดงความรู้สึกของตัวเองอย่างสุภาพจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ ในช่วงกลางเดือนความสัมพันธ์ของคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะรู้สึกเข้าใจและใกล้ชิดกับคู่ของคุณมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต หรือแม้แต่การวางแผนครอบครัวความเข้าใจและการสนับสนุน ซึ่งกันและกันจะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันได้ ช่วงปลายเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกับคู่ของคุณมากขึ้น อาจเป็นการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือการฟื้นฟูความรักความโรแมนติกในความสัมพันธ์ของคุณความเข้าใจและความไว้วางใจที่เพิ่มขึ้นจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คำแนะนำให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ ใช้ความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจที่เป็นจุดแข็งของคุณในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบตัวเอง และโอกาสใหม่ๆ ในความรักดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณจะมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ซึ่งจะดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานอดิเรก หรือแม้แต่การลองใช้แอปหาคู่คุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจหลายคนแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนผูกมัดตัวเองใช้เวลาในการทำความรู้จักพวกเขาให้มากขึ้น ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนที่คุณสนใจมากกว่าหนึ่งคนหรือคุณอาจรู้สึกลังเลระหว่างการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ กับการรักษาอิสรภาพของตัวเองนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนว่าคุณต้องการอะไรจริงๆในความสัมพันธ์ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่น จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้น เกี่ยวกับความต้องการของตัวเองคุณอาจพบกับคนที่มีความคิดและความรู้สึกที่ลึกซึ้งคล้ายคลึงกับคุณซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่มีความหมายอย่างไรก็ตามอย่าลืมว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาในการพัฒนา ดังนั้นจงใจเย็นและค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวมาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยา และการค้นพบตัวเองใหม่ ใช้เวลานี้ในการทำสิ่งที่คุณรักพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้นจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คำแนะนำ เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเอง ใช้ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง และผู้อื่น เป็นเครื่องนำทางในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีมีนคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และความต้องการของคุณในความสัมพันธ์มากขึ้น การสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจรวมถึงความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง และผู้อื่น จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่มีความหมายอย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกของคุณแต่ก็ต้องเคารพความรู้สึกของผู้อื่นด้วย ใช้พลังงานเชิงบวกและความเข้าใจที่ลึกซึ้งของคุณให้เป็นประโยชน์ในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ แต่อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วยความเข้าใจตนเอง และความพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตคุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและยั่งยืนได้ในที่สุด